สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่วันที่ สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะดาวโจนส์ วี ไอ พี จะออกเที่ยงคืนทุกคืนทุกคืนเลยนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับทุกคืนทุกคืนเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับหนึ่งกับสองนะครับจดไปนะหนึ่งกับสอง วินกับสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ ตามนี้เลยนะครับติดตามไว้ เชิญครับเชิญครับ โอเคนะครับตามทันนะอ่าครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ ครับครับ